โอเคนะผมพบกันอีกแล้วพบกันกับก้า KLA นะผม วันนี้ผมก็อยู่กันในเกม Lost Miner EP ที่ 13 แล้วนะผม ก็ หายไปประมาณ 2-3 วันก็ ปุ่มโทรศัพท์ผมเสียนะผมไอ้ปุ่มเปิดเครื่องอะปุ่ม power ผมเสียนะผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็ มีท่านผู้ชมคนหนึ่งนะผมได้มาเบ้นบอกผมว่า ปลูกมะเขือเทศยังไง ซึ่งผมก็ รู้แล้วนะว่าผมก็ลองไปดูคลิปตัวเองอีกครั้งหนึ่งโอ้โห30 นาทีไม่ได้สาระอะไรเลยนะผม อ่ะไงๆก็ไม่ได้สาระแล้วอ่ะงั้นผมขอมาสอนวิธีปลูกผักกันเลยนะผม ก็ งั้นผมมาสอนวิธีปลูกผักหน่อยกันได้ผมโอเคอย่างแรกผมอุปกรณ์ปลูกผักนะผมคุณจะต้องมีแปลงปลูกผัก ผงกระดูกนะผมหรือเปล่านะแต่ผมเรียกว่าสีขาวอะ แล้วก็ถังน้ำ แล้วก็พั่วนะผมพั่วหรือคาดไม่รู้นะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน และอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมเลยนะผมก็คือดินนะผม ซึ่งใครจะทำฟาร์มใต้ดินหรือฟาร์มอะไรก็แล้วแต่ผมแต่แน่นอนนะครับผมขอ อนุญาตทำ บนฟ้าก็แล้วกันนะ โอเคเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคครับผม โอเคมาละ ซึ่งอย่างแรกเลยนะผมซึ่งผมขออธิบายเรื่องพืชก่อนนะผมพืชเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด2มีหลายชนิดมากผมแต่ผมขอแบ่งเป็นประเภทก่อนแล้วกันนะผมประเภทที่ผมแบ่งนั้นคือพืชที่เราต้องปลูกด้วยอาศัยน้ำแล้วก็พืชที่ ปลูกด้วยปลูกแบบไม่ต้องอาศัยน้ำนะผม หรือเป็นพืชที่แบบโตเองเลยนะผมโดยไม่ต้องมีน้ำนะซึ่งไอ้พืชทั้งสองประเภทเนี่ยผมได้จำแนกไปแล้วเนาะ ทำไมผมต้องจำแนกว่าทำไมผมต้องเลือกประเภทที่ทำไมผมต้องเลือกประเภทสองประเภทนี้เป็นเพราะว่า ผมมันง่ายดีครับผมคือพืชที่เราต้องปลูกด้วยน้ำเนี่ยเราจะจำเป็นจะต้องมีบ่อน้ำบ่อหนึ่งแล้วก็พรวนดิน หรือพรวนดินให้ได้ก่อนส่วน แล้วมันถึงจะโตได้แล้วพืชที่ เติบโตโดยแบบไม่ต้องมีน้ำเนี่ย เราอะ เรามันก็แบบนั้นนะเนาะ โอเคงั้นผมมาเริ่มพืชจาก พืชประเภทแรกก่อนนะเป็นพืชที่โตด้วยน้ำเนาะ โอเคถ้าอ่านผิดถ้าผมพูดอะไรไม่เข้าใจก็ขออภัยไว้ด้วยกันแล้วกันนะผม ซึ่งพืชที่โตด้วยน้ำเนี่ยจะมีอุปกรณ์ทั้งหมด2อุปกรณ์นะผมที่เราจะต้องมีนั่นคือคาดหรือพั่วไม่รู้นะใครจะเรียกก็แล้วแต่ คาดนะครับผมแต่ภาษาอังกฤษเรียกโฮเนาะแล้วก็ถังน้ำเนาะซึ่งถังน้ำเนี่ยเราจะต้องมีน้ำด้วย ซึ่งอย่างแรกเลยนะผมคุณน่ะจะต้องพรวนดินให้ได้ก่อน แล้วถามว่าพรวนดินยังไงเราถือคาดไว้นะผมแล้วเราก็ขุดไปเลยแค่นี้ เนี่ย ก็ประมาณนั้นนะผม ซึ่ง ถ้าใครเคยเล่น Minecraft ก็เล่นเป็นนะผมก็จะทำแบบนี้เป็นเนาะ ซึ่งน้ำเนี่ยผมไม่แน่ใจนะผมว่ามันแพร่ได้ กี่บล็อกนะผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะซึ่งอันนี้เป็นวิธีการนะผมนี่เราต้องทำเป็นแปลงแบบนี้นะ ใครจะทำ 4x4 3x3 ก็ได้นะผมแต่ผมขอทำ 3x3 ก่อนนะ ซึ่งถ้าทุกท่านเห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยไอ้บล็อกเนี้ยที่ผมเพิ่งพรวนดินไปอ่ะมันชุ่มนะผมมันชุ่มชื้นนะ ก็เป็นเพราะว่าเราจะต้องอาศัยด้วยน้ำนะผม ซึ่งพืชประเภทนี้ผมเราจะต้องใช้อาศัยด้วยน้ำเท่านั้นนะผมจึงจะสามารถปลูกได้ โอเคงั้นเรามาเริ่มกันก่อนโอเคผมมาเริ่มจากคอมเมนต์แรกก่อนนะผมว่า ดูมา30นาที ปลูกมะเขือเทศไม่เป็นนะผมอย่างแรกนะผม ถ้าใครต้องการที่จะปลูกมะเขือเทศนะผมคุณจะต้องมีแปลงปลูกผักก่อนนะผมซึ่งไอ้แปลงปลูกผักเนี่ยเราสามารถคราฟได้ผมโดยใช้สติ๊ก2อันแล้วก็ดิน1อันนะผม ก็นั่นแหละนะครับผม ส่วนวิธีการปลูกนะผมให้เราวางไอ้แปลงปลูกผักเนี่ยวางไว้ตรงนี้นะผม วางไว้ตรงที่เรานะผมมี ไอ้ตรงที่เราพรวนดินไว้นะแล้วก็เอามะเขือเทศออกมา ไอ้มะเขือเทศอันนี้ยังไม่สามารถที่จะปลูกได้ เราจะต้องไปทำเป็นเมล็ดก่อน <coughs> โอเค วิธีการทำเป็นเมล็ดนะผมให้เราคราฟใหม่นะผมเอามะเขือเทศไปคราฟแล้วเราก็จะได้ ไอเม็ดมะเขือเทศมานะ ผมเอาแค่3อันก็พอ นะผมเอามาทำไมเยอะ ปึ๊บโอเค เราได้เม็ดเมล็ดเอ้ยเราได้เม็ดมะเขือเทศมาแล้วนะแล้วก็ปลูกไปเลยครับผมเนี่ยปลูกไปเลยทุกท่านอาจจะมองไม่เห็นนะผมเพราะว่าแสง texture มันแบบไอ้นี่นะผม โอเคนี่คือ เนี่ยครับผมโอเคใครอ่ะผมทวนใหม่นะ ให้เราเอาแปลงปลูกผักมา วิธีการปลูกมะเขือเทศนะผมให้เอาแปลงปลูกผักมา ซึ่งแปลงปลูกผักสามารถคราฟได้โดยใช้แท่งไม้2อันแล้วก็ บล็อกดิน1บล็อกนะก็จะได้ เราก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะแปลงปลูกผักมาพอได้แปลงปลูกผักมาแล้วให้เราวางแปลงปลูกผักไอ้ตรงที่เราพรวนดินไว้นะผม ตรงที่เราพรวนดินไว้นะและไอ้การพรวนดินเนี่ยเราต้องอยู่ใกล้ๆน้ำด้วยนะผม แล้วต่อไปให้เรา คราฟ เอาเมล็ดมะเขือเทศนะผมไปเอามะเขือเทศไปคราฟในช่องคราฟ แล้วก็เราก็จะได้เมล็ดมะเขือเทศมา พอเราได้มาแล้วเราก็ปลูกเลย แค่นี้จบนะ ผมทวนใหม่แล้วนะ นี่เป็นวิธีการปลูกมะเขือเทศนะผม โอเคจบยังนะ ส่วนถ้าใครอยากให้เร่งการเจริญเติบโตก็ใช้ผงนี่ได้เลยครับผม ผงกระดูกเนาะ ส่วนวิธีการปลูก อ้าว เจริญเลยทีนี้ เจริญลาซาร่า ส่วนวิธีการเก็บนะผมวิธีการเก็บมะเขือเทศมะเขือเทศนะผมถ้าพืชของคุณเป็นสีแดงแล้วมันมีผลสีแดงๆแล้วเนี่ยให้เราเก็บได้เลยเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค แต่ถ้าเป็นพืชแบบนี้นะผมซึ่งเราจะต้องรอให้มันโตถึง3ระยะก่อนนะแล้วตอนที่มันออกผลน่ะซึ่งเราสามารถเก็บได้เลยนะผมเราไม่ต้องแบบไปทุบแปลงใหม่อะไรประมาณนั้นนะผมก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับมะเขือเทศ นะ โอเคก็ประมาณนี้แหละผม ส่วนพืชต่อมาผมเป็นแครอทเนาะ อันนี้แครอทมันก็จะคล้ายๆมะเขือเทศนะผมซึ่งแครอทเนี่ย เราจะไม่สามารถปลูกได้เลยนะผมเนี่ยแบบเนี้ย เราจะไม่สามารถปลูกได้เลยนะ ผมกดรัวๆแล้วนะไม่สามารถปลูกได้นะผม ซึ่งถ้า มันปลูกไม่ได้เราก็วิธีการปลูกแครอทนะผมให้เราเอาแครอทนะผมไปเข้าที่ช่องคราฟแล้วเราก็จะได้เมล็ดแครอทมานะ ซึ่งวิธีการเก็บก็อย่างที่เห็นเนาะผมเอามาแค่3อันก็พอแล้วเราก็ปลูกไปได้เลยนะผมนี่คือวิธีการปลูกแครอทเนาะ นะ หวังว่าท่านผู้ชมคงเข้าใจนะผม ทวนใหม่นะ ทวนใหม่ วิธีการปลูกแครอทนะผมเราไม่สามารถปลูกได้โดยการเอาแครอท ไปปลูกได้เลยนะผมไปปลูกได้เลยซึ่งเราจะต้องพรวนดินให้ใกล้กับน้ำ ซึ่งไอการพรวนดินเนี่ยเราจะต้องอยู่ใกล้กับน้ำ ประมาณ2 3 ถึง 4บล็อกมั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่ได้ทดลองนะผม วิธีการแล้วก็ให้เราเอาแครอทนะผมเข้าไปที่ช่องคราฟแล้วเราก็จะได้เมล็ดแครอทมา พอได้เมล็ดแครอทมาแล้วนะแล้วก็วางไปเลยครับผมปลูกไปเลยครับผมแค่นี้แหละ บอกว่าท่านผู้ชมคงเข้าใจเนาะ โอเค นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดดินอีกนิดนึง ปึ๊บ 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 โอเค จบกันไปแล้วเนาะสำหรับแครอทกับมะเขือเทศนะผม อ้าวสวัสดีเพื่อน โอเค วิธีการปลูกผักต่อไปนะผม หัวไชเท้าเอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะผักกาดใช่ไหม โอเคเพลสซีเติ้ลอะไรสักอย่างนะผม อันนี้ไม่แน่ใจ ไอ้ผักกาดเนี่ย มันจะ drop ยากกว่าพืชปกตินะ โอเค เดี๋ยวผมบอกวิธีการ drop ก่อนนะผม ไอ้พวกพืชพวกนี้ผมเรา ไอ้พวกพืชพวกนี้ผมเราจะ drop ได้จากพวกซอมบี้ พวกโครงกระดูกนะผม พวก slime เท่านั้นนะ ถึงมันจะ drop นะผม ซึ่งผักกาดนี่เช่นกันนะผม ผักกาดนี่จะ drop น้อยฝ่านะผม จะ drop จาก monster น้อยน้อยฝ่าปกตินะผม เอาง่ายคือแบบมีโอกาสน้อยน้อยมากๆผมถึงจะ drop นะผม ก็เป็นวิธีการหาแร่ภายในตัวนะ โอเค มะเขือเทศโตแล้วนะ ไอ้ตรงที่ผมปลูกไว้ให้ผมเนี่ยมันโตแล้วนะ ก็อันนี้เป็นระยะแรกเนาะ เดี๋ยวผมค่อยบอกทีหลังนะ ซึ่งผักกาดถามว่าปลูกยังไง วางไปเลยผมปลูกไปเลย รอให้มันโตแค่นั้นแหละ จบนะ ผักกาดปลูกไปเลย มันฝรั่งปลูกยังไง ปลูกไปเลย กลัวอะไร ปลูกลงไปเลยครับผม แค่นี้จบนะ ผักกาดมันฝรั่ง แล้วก็หัวไชเท้า ใช่ ไอที่ชาวบ้านชาวเมืองบอกว่า เฮ้ยพี่ เฮ้ย ปลูกยังไงวะ ปลูกยังไงวะ ไอ้นี่ปลูกยังไงวะ โอเค ปลูกไปเลยนะ ผักกาด มันฝรั่ง หัวไชเท้า ปลูกลงไปเลยนะผม ปลูก เราต้องปลูกด้วยน้ำเท่านั้นนะ จบนะผม หวังว่าท่านผู้ชมคงเข้าใจนะผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค โอเค ประมาณนี้นะ ซึ่งพืชที่เราจะต้องใช้เมล็ดปลูกนะผมมีทั้งหมด2เมล็ดเท่านั้นนะสำหรับพืชที่ต้องอาศัยน้ำนะผม ก็คือแครอทกับมะเขือเทศผม ซึ่งมะเขือเทศเนี่ยเราจะต้องใช้แปลงปลูกผักด้วยนะผมแปลงไอแปลงเถามันนะครับนะผมไอแปลงที่ต้องใช้เถาวัลย์เท่านั้นนะผม ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นต้นมะเขือเทศในชีวิตจริงนะ ซึ่งต้นมะเขือเทศในชีวิตจริงมันเป็นไม้ยืนต้นไม่ใช่เหรอวะไม่ใช่ไม้เถาไม่ใช่เหรอวะ <laughs> อันนี้ก็ไม่เข้าใจนะ แต่ที่รู้ๆน่าจะประเทศเขาน่าจะเป็นแบบเถามั้งนะ ซึ่งนี่ก็เป็นพวก นะซึ่งอ่ะเรามาทวนกันก่อนนะผม มะเขือเทศเราต้องใช้ แปลงปลูกผักนะผม ปัก ก่อนอื่นนะผมวิธีการปลูกมะเขือเทศนะผมทวนก่อนนะผมเผื่อมีคนบอกว่าเฮ้ยมะเขือเทศปลูกยังไงวะไอ้นี่ปลูกยังไงวะแครอทปลูกยังไงวะไอ้นู่นปลูกยังไงวะโอเคใจเย็นๆก่อนฟังให้ดีอ่ะผมทวนให้ วิธีการปลูก มะเขือเทศนะ ให้เรานะผมพรวนดินก่อน วางบล็อก1บล็อกเอ้ยวางน้ำ1บล็อกแล้วก็พรวนดินประมาณ3บล็อกหรือ4บล็อกเลยก็ได้อ่ะผมไม่รู้นะว่าน้ำมันแพร่ได้กี่บล็อกนะ พอเราวางน้ำแล้วให้เราพรวนดินรอบๆแล้วผม3x3 4x4 อะไรก็ว่าไปกันไปเนาะ แล้วจากหลังจากนั้นให้เราวางแปลงปลูกผักนะผมซึ่งวิธีการคราฟแปลงปลูกผักอ่ะ ย้อนกลับไป ใช้แท่งไม้2อัน ใช้ดิน1อัน1บล็อกนั่นแหละ ใช้แท่งไม้2อันใช้แบ่งเอ้ยใช้ดินใช้บล็อกดิน1อันนะ โอเคหวังว่าคงเข้าใจนะแล้วก็วางไอ้แปลงปลูกผักเนี่ย วางไว้ไอ้ตรงที่มี ตรงที่เราพรวนดินไว้นะแล้วก็วางแล้วก็ ใช้เมล็ดมะเขือเทศนะผมวิธีการค้าเมล็ดมะเขือเทศเหรอ นี่อยู่ตรงนี้ ให้เอามะเขือเทศให้เอามะเขือเทศ ครับเป็นเมล็ดก่อน พอคราฟเป็นเมล็ดปุ๊บแล้วก็คุณก็ปลูกไปเลยไว้ได้เลยจบนะ ซึ่งพืชพวกนี้ผมจะมี เราจะโตมันจะโตประมาณ 2-3 วันนะผมถึงจะโตนะ ก็ประมาณนั้นนะผมเนี่ยตรงเนี้ย จะโตประมาณ 2-3 วันนะผมถึงจะโตนะประมาณ3วันน่ะคือคุณเก็บเกี่ยวได้เลยนะ โอเค อ่ะพูดถึงแครอทถามว่าปลูกยังไง วิธีการปลูกแครอทนะผมให้เราพรวนดินก่อน ประมาณ 3-4 บล็อกนะผมแล้วก็ให้น้ำมันแพร่พอมันแพร่เสร็จปุ๊บ ให้เราเอาแครอท craft นะผม craft ที่ช่อง craft ผมพูดผิด craft ที่ช่อง craft นะ มันสุด craft อยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงสีอ่ะ ให้เรา craft ที่ช่อง craft เราก็จะได้เมล็ดแครอทมา พอได้เมล็ดแครอทมาปุ๊บแล้วเราก็ปลูกไปได้เลย หัวไชเท้าเอ้ย ผักกาด มันฝรั่งหัวไชเท้า สามารถปลูกได้เลยตามปกติแต่คุณต้องพรวนดินก่อนนะผมคุณต้องพรวนดินก่อน นะครับผมถึงจะสามารถที่จะปลูกได้ ผักกาดมันฝรั่งหัวไชเท้าสามารถปลูกได้ตามปกติแต่คุณต้องพรวนดินก่อนโอเค จบนะ จบกันไปแล้วนะผมสำหรับ จบกันไปแล้วสำหรับพืชประเภทแรกนะครับผม ที่พืชต้องอาศัย เขาเรียกว่าอะไร พืชที่อาศัย เขาเรียกว่าอะไรนะ อาศัยโดยใช้น้ำนะผม โอเค อ๋ออีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวมีคนบอกว่าเฮ้ย พี่ครับแอปเปิลปลูกได้ไหม แอปเปิลไม่สามารถปลูกได้นะผม เนี่ยแอปเปิลเนี่ยนะผมไม่สามารถปลูกได้นะ ก็คือว่าวิธีการได้อย่างเดียวก็คือ drop จากซอมบี้เอาอย่างเดียวนะ ซึ่งก็ไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไม มันน่าจะมีสูตร craft นะผมมีการปลูกด้วย นะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไมนะผม โอเค เราไปดูพืชประเภทต่อไปกันเลยนะผม เดี๋ยวสักครู่นะ ผมหาไอ้นั่นไม่เจอ ต้นไม้ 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 นี่ เอานี่เลยได้ พืชประเภทต่อไปนะผม เป็นพืชที่เราจะต้องปลูก ไม่ต้องอาศัยน้ำนะผม เป็นการปลูกที่ไม่ต้องอาศัยน้ำนะผม จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ต้นนะผม ก็ได้แก่ เห็ดแดง เห็ดฟ้า เห็ดในถ้ำ เห็ดจากในถ้ำ ต้นข้าว แล้วก็ ผลเบอร์รี่นะผม ประมาณนั้นนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขออนุญาตเคลียร์ monster ก่อน ไปทำไม monster มันเยอะจังเนี่ย ที่จริงก็อยากตัดนะ แต่ขี้เกียจนะผม โอเค ผมมาเริ่มพืชประเภทแรกก่อน ซึ่งไอ้ฟาร์ม หรือไอ้ข้าวเนี่ย ไอ้ต้นข้าวเนี่ย ผมพูดง่ายๆก่อน ไอ้ต้นข้าวเนี่ย เราสามารถปลูกได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเราจะใช้ฟาร์มปลูกก็ได้นะผม เฮ้ย ไม่ใช่ ซึ่งการปลูกข้าวเนี่ย เราจะต้องเอาฟาร์มเนี่ย ไปค้าเป็นเมล็ดก่อน พอได้เมล็ดมาแล้ว มันก็ประมาณนี้นะผม เมล็ดมันก็จะเป็นสี เหลืองๆหน่อยนะ ประมาณนี้นะ แล้วคุณก็ปลูกไปได้เลย ประมาณนี้ โอเค จบนะ ข้าว เมล็ดข้าวครับผม ซึ่งวิธีการหาเมล็ดข้าวเนี่ย ผมพูดได้คำเดียวนะว่า คุณจะต้องไปหาที่ ป่าไม้แดง หรือทุ่งหญ้าแห้งนะผม ทุ่งหญ้าสวรรณา ทุ่งหญ้าสวรรณานะผม เราจะมีโอกาสเจอ เราจะเจอ เมล็ดข้าวอยู่นะผม ซึ่งเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ก็แล้วกันนะ ซึ่งข้าวเนี่ย มันจะอยู่ประมาณนั้นนะผม มันจะอยู่แค่2ที่เท่านั้นนะ2ที่เท่านั้น นะครับผม ก็คือโซนไม้แดงกับโซนทุ่งหญ้าสวรรณา ซึ่ง ใน2ที่เนี้ยจะมี อะไรนะ นกกระจอกเทศกับหมูเกิดเยอะมาก แล้วก็มีสลัมเมนเดอร์หรือมังกรนั่นแหละครับผม แต่ผมจะเรียกว่าสลัมเมนเดอร์นะ ซึ่งถ้าที่ไหนมี เอาง่ายคือแบบ ถ้าที่ไหนมีนกกระจอกเทศเกิด แปลว่าที่นั่นมีเมล็ดข้าวนะผม มีต้นข้าวอยู่ ซึ่งเราก็ไปเก็บไปหาเอาได้ผม ก็ประมาณนี้นะ ส่วนข้าวก็เอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะผม โอเค ผมขออนุญาตขยายพื้นที่ ก่อนนะ เดี๋ยวพื้นที่ใช้สอยมีน้อยมาก โอเค อ่ะ ส่วนพืชต่อมานะผม เป็นพืช เบอร์รี่นะผม ซึ่งเบอร์รี่นะผมสามารถปลูกได้เลยนะผม จะมีการโตทั้งหมด2ระยะ ได้แก่ จะมีการโตทั้งหมด2ระยะนะผม ก็ ประมาณนี้นะ ซึ่งพืชเบอร์รี่นะผมเราสามารถหาได้ แถวๆป่าสนหรือป่าเขตหนาวนะผม พวกป่าเขตหนาวทั้งหลายแหล่ เราจะมีโอกาสเจอนะผม เราจะเจอเบอร์รี่อยู่นะ ก็ประมาณนี้นะผม เป็นเบอร์รี่ ซึ่งเบอร์รี่เราสามารถปลูกได้เลยนะผม โดยการทุบต้นมันนะผม ก็แล้วก็เอามาปลูกที่บ้านได้เลยนะ ซึ่งวิธีการเก็บเกี่ยวก็เก็บตามปกติได้เลยนะผมสำหรับเบอร์รี่นะผม ต่อมาเห็ด สามารถเห็ด ทุกชนิดสามารถปลูก บนดินได้เลยนะผม เอาง่ายๆคือเห็ดทุกชนิดอะเห็ดที่คุณสามารถหาได้จาก โซนสมุนไพรหรือโซนอะไรสักอย่างนะผม เป็นป่า ซึ่งไอเห็ดในเหมืองเนี่ยไอเห็ดสีน้ำตาลเนี่ยเราสามารถหาได้จากในถ้ำเราไปขุดถ้ำเท่านั้นเลยเราถึงจะเจอ แต่เห็ดแดงเห็ดฟ้าเนี่ย เราจะไปเจอได้นะผมจากไบโอม จาก เขตป่าเขาเรียกว่าเขตป่าอะไรนะ อันนี้ผมไม่รู้ชื่อนะผมขอเรียกว่าเขตป่า เขตป่าสมุนไพรกันแล้วกันนะผม ซึ่งที่ไหนซึ่งไอเห็ดฟ้ากับเห็ดแดงเนี่ยเราจะเจอได้ตรงสถานที่ที่มีเป็นเขตป่าที่เราเอาไปฟาร์มต้นสมุนไพรนะผมโอเค ก็เราสามารถปลูกได้เลยนะผมเนี่ยปลูกได้ตามปกตินะ เห็ดฟ้าเหมือนกัน แล้วก็ปลูกได้เลยนะผมอาจจะมองไม่เห็นนิดนึงนะผมเพราะว่า หญ้ามันแพร่เนาะ ประมาณนั้นนะครับผม โอเค อ๋อผมลืมอีกอย่างหนึ่ง เกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> เกือบแล้วเกือบจบคลิปแล้ว พืชอีกอย่างหนึ่งนะผมที่สามารถปลูกได้โดยไม่อาศัยน้ำนะผมก็คืออ้อยนะผม ก็คือไปหาเอาจาก ป่ารกร้างเนาะ ก็ประมาณนี้ผม ก็เราสามารถปลูกได้เลยนะผมปลูกได้ตามปกติ ซึ่งถ้าใครบอกว่าพี่ครับมันอ้อยมันต้องปลูกในน้ำด้วยไม่ใช่เหรอมันต้องปลูกใกล้น้ำไม่ใช่เหรอ ไม่ผมคืออ้อยเนี่ย ใครจะปลูกใกล้น้ำก็แล้วแต่นะผมไม่ห้ามนะ ซึ่งอ้อยเนี่ยมันสามารถปลูกได้ บนดินเลยนะผมไม่ต้องอาศัยน้ำนะซึ่งก็คือว่าเราใช้ปุ๋ยเนี่ย โบกปุ๊บมันก็โตได้เลยนะผมก็ประมาณนี้นะ ก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับ พืช ปลูกได้โดยไม่อาศัยน้ำเนาะก็จบเพียงแค่นี้นะผมเกือบแล้ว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 โอเคเจอใหม่ครับผม โอเค อ่ะผมเสริมอีกนิดนึง เผื่อมีคนบอกว่าไอ้นี่ปลูกยังไงวะนะผมไอ้นั่นปลูกยังไงเอางั้นผมเสริมอีกนิดนึงนะผม ต้นสมุนไพร อ่ะ ต้นสมุนไพรนี่ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นไม้มันเป็นต้นไม้หรือเป็นพืชแล้วผมโอเคงั้นผมขอรวมไปด้วยแล้วกันนะผมอ่ะจะได้รู้ ต้นสมุนไพรสามารถปลูกได้เช่นกันนะผมปลูกได้เลยนะผมเหมือนกับเบอร์รี่เลยครับผม โอเค เรามาทวนกันก่อนนะ พืชที่เราต้องใช้น้ำ มีตั้งแต่มะเขือเทศ พืชที่เราปลูกโดยใช้น้ำนะผมมีมะเขือเทศแครอท ผักกาด มันฝรั่งหัวไชเท้า ส่วนพืชที่ปลูกโดยไม่ต้องอาศัยน้ำ มีตั้งแต่ข้าวเบอร์รี่เห็ดทุกชนิด แล้วก็ต้นสมุนไพรเช่นกัน ซึ่งผมมีวิธีมาบอกนะผม ซึ่งไอ้เจ้า ส่วนพืช ซึ่งไอ้มะเขือเทศเนี่ยเราจะต้องใช้ แปลงปลูกผักแล้วก็เมล็ดมะเขือเทศนะผมซึ่งเราจะต้องพรวนดินก่อนแล้วก็วางน้ำด้วยวางน้ำแล้วก็พรวนดินให้ครบประมาณ 3x3 ถึง 4x4 นะผมจึงจะสามารถปลูกพวกพืชผักได้นะ ผมถ้าผมพูดอะไรไม่เข้าใจก็ไปดูก็จบแล้วนะ โอเคผมมาทวนก่อนนะ มะเขือเทศปลูกยังไงมะเขือเทศนะผมเราสามารถปลูกได้โดยการใช้แปลงปลูกผัก นะผม วางไว้ตรงที่เราพรวนดินนะผมเอาอย่างแรกก่อน เราต้องพรวนดินใกล้ๆกับน้ำ1บล็อกนะผมอย่างน้อยๆ1บล็อก เราพรวนดินไปประมาณ 3x3 แล้วก็ใช้ เอาแปลงปลูกผักเนี่ยวางไอ้ตรงที่เราพรวนดินไว้นะ หลังจากนั้น โอเค หลังจากนั้นให้เราเอามะเขือเทศผมค้าเป็นเมล็ดพอค้าเป็นเมล็ดเสร็จก็ปลูกได้เลยปลูกไอ้ตรงที่เป็นแปลงนะผม เราจะได้ มะเขือเทศมานะต้นมะเขือเทศมาจบนะ วิธีการปลูกแครอท ให้เราเอาแครอทไปค้าเป็นเมล็ดก่อน แล้วเราจึงจะปลูกได้ซึ่งเราจะต้องพรวนดินก่อนด้วยนะผมปลูกถึงจะปลูกได้นะถึงจะปลูกแครอทได้นะผมโอเคจบนะ ผักกาด มันฝรั่ง หัวไชเท้า สามารถปลูกได้เลย ไม่ต้องค้าเป็นเมล็ด เพราะว่าเขาไม่ได้ทำเมล็ดมานะ โอเคสำหรับพืชที่อาศัยน้ำจบแล้วนะผม ส่วนต่อมาข้าว เบอร์รี่ โอเค ข้าว เราจะต้องค้าเป็นเมล็ดก่อน จึงจะสามารถปลูกได้ เราไม่ต้องพรวนดินนะผมสำหรับข้าวนะผม ข้าวอ่ะเราไม่ต้องพรวนดินนะ โอเคจบนะ เบอร์รี่นะผม เราสามารถปลูกได้เลย ไม่ต้องอาศัยเมล็ดเช่นกัน แต่เราต้องอาศัยต้นของมันนะ ถึงจะปลูกได้นะผม ก็ไปหาเอาก็แล้วกันนะ เห็ดทุกชนิด เห็ด3ประเภท ได้แก่ เห็ดจากในเหมือง เห็ดแดง เห็ดฟ้า สามารถปลูกได้ตามปกติ ไม่ต้องพรวนดิน สามารถวางไว้บนดินได้เลย ทุกท่านอาจจะมองไม่เห็น ผมกระโดดให้ เห็ดถ้ำ เห็ดแดง เห็ดฟ้าเนี่ย สามารถปลูกได้เลยนะผม ตามปกตินะครับผม ไม่ต้องพรวนดิน ไม่ต้องอาศัยน้ำ เราสามารถวางได้เลย วางแล้วก็ปลูกได้เลย โอเค จบนะ แล้วก็สมุนไพรสามารถปลูกได้เลย แค่เอาต้นมานะผม ก็ประมาณนั้นนะ จบกันเนาะ โอเค ไม่มีปัญหาแล้วนะครับผม จบกันไปแล้วนะผมสำหรับวิธีการปลูกพืชแบบละเอียดนะ ปลูกผักแบบโคตรละเอียดนะผม ถ้าใครปลูกพืชไปไม่เป็นอีกอ่ะ มาคุยกันในแชทได้ผม ถ้าใครอยากปลูกพืชไม่เป็นอีกก็ไปทักกันในเฟซกันแล้วกันนะผม ก็จะได้รู้ๆกันเนาะ โอเค ถ้าผมพูดไม่เข้าใจหรือพูดไปเรื่อยๆนี่ก็ขออภัยด้วยเหมือนกันนะผมเพิ่งตื่นนะผมเพิ่งตื่น แล้วก็ไม่ได้อัดคลิปนานด้วยนะผม เพราะว่าโทรศัพท์ผมปุ่มเปิดปุ่ม power มันเสียนะผม ผมก็เลยไปซ่อมนิดหน่อยนะผม ก็เลยไม่ได้อัดคลิปนานหลายวันเนาะ ซึ่ง Lost Miner ซึ่งหวังว่าคงจะมีคนถามมาว่าทำไมผมไม่ไปสอนในโหมด Survival เพราะว่าโหมด Survival เนี่ยผมไม่ได้เล่นนะผมคือผมอัปเดตตัวเกมปุ๊บแป๊บหนึ่งเซฟหายผม พอเซฟหายปุ๊บผมต้องเล่นใหม่หมดเลยนะ โอเค ถ้าใครไม่เข้าใจเรื่องการปลูกผักอีกเนี่ย หรือไม่เข้าใจเรื่องการทำอะไรอีกเนี่ยที่ผมสอนไปนะผมสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้ด้วยนะผมจะได้ทำคลิปแก้เนาะจบแล้วกันแล้วเนาะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับปลูกผัก หวังว่าคงจะปลูกเป็นกันเนาะประมาณ 26 นาทีเนี่ยโอ้แม่งอัดโคตรยาว หวังว่า <laughs> ตอนแรกก็คิดว่าจะอัดประมาณ10 15 นาที 16 นาที โอเค จบ พอ เหนื่อยขี้เกียจอัดแล้ว ไป จบ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ บาย